สวัสดีค่ะ
พวกเรา
ตีฆ้องฮ้องเอิ้น เล่ากดหม๋ายฮื้อชุมชนค่ะ
วันนี้พวกเราก็
วันนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมก็คือเราจะมาจัดบอร์ดในอาคารอเนกประสงค์ค่ะ เกี่ยวกับการขอประกันตัวต่อศาลเนาะแล้วก็การดำเนินคดีอาญา
ไปไหนแล้วนี่ไงการดำเนินคดีอาญา
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเนาะเราก็จะมีการ
แจกแผ่นพับใบโบรชัวร์เกี่ยวกับความรู้กฎหมายนะคะ
เป็นฉบับแรกเลยเนาะปฐมฤกษ์
ใช่นี่ก็เป็นฉบับแรกของพวกเรานะคะ นี่เป็นใบโบรชัวร์นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์เกี่ยวกับกฎหมายนะคะ ที่ได้รับความอนุเคราะห์สนับสนุนจากทางสำนักวิชานิติศาสตร์มาค่ะ เพื่อให้มาเผยแพร่กฎหมายกับชุมชน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็ขอลงมือจัดการบอร์ดอันแสนสวยงามอันนี้ให้เสร็จสรรพก่อน
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้ดูนะคะว่าบอร์ดของเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ก็ตอนนี้จัดบอร์ดเสร็จแล้วก็นี่ยายมาช่วยพวกเราจัดบอร์ดยายเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยดีใจจังเลย สนุกกัน
สนุกบอร์ดพวกหนูสวยไหมคะ
สวยค่ะ เลย
ครับเราจะทำอะไรกันต่อครับเนี่ยครับ
ตอนนี้ไปลูกๆเขาจะทำอะไรกันบ้าง เรียกยายได้ยายจะมาช่วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ก็เมื่อกี้ก็แจกคุณยายไปแล้วนะคะ
อันนี้คุณยายชื่ออะไรครับ คุณยายชื่ออะไรครับ
ยายกุย
ยายกุยนะครับ
นามสกุลสุทธสม
ยายเป็นคุณยายที่น่ารักมากค่ะ คุยสนุกมากค่ะ
อยู่บ้านเลขที่ 209 อายุได้ 75 พอดีปีนี้นะอยู่กับลูกกับหลาน
ครับครับ
วัยรุ่นอยู่ค่ะยังวัยรุ่น
วัยรุ่นเหรอ
อืม
คุณยายเป็นยังไงบ้างคะเห็นพวกหนูมาจัด
โอ้โหดีใจจังอ่ะยายไม่มีลูกผู้หญิงไง ลูกผู้หญิงไม่มีอะมีคนโตเสียตั้งนานแล้วเนาะ เสียตั้งแต่16ไงแล้วก็มีแต่ลูกชายคนเดียว
ครับ
นี่ก็มีลูกมีหลานมายายก็ดีใจ
แล้วเราจะไปทำอะไรกันต่อครับเนี่ยครับ
แล้วเราก็จะไปแจกใบปลิว
ไหนลองชมใบปลิวแล้วเนื้อหาใบปลิวเราเป็นไงบ้างครับ
ก็เนื้อหาใบปลิวของเรานะคะ ก็จะเป็นความรู้กฎหมายว่ากฎหมายคืออะไร แล้วก็มีการกู้ยืมเงินที่ถูกต้องต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก็ด้านหลังก็จะเป็นสาระน่ารู้ข้อดีของการดื่มน้ำบรรเทาหวัดนะคะ ต้อง
ครับ
น้ำมีประโยชน์อะไรบ้างแล้วก็มีมุมของเด็กๆด้วยค่ะ
ครับ
อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
หาคำศัพท์
ฝึกภาษาอังกฤษ
เกมหาคำ
เป็นเกมคล้ายๆกับ crossword ครับ
ครับครับอันสิ่งที่เราจะแจกกันนี้เราเรียกว่าวารสารอะไรครับ
วารสารชุมชนค่ะ เป็นฉบับที่หนึ่งนะคะของโครงงานเราค่ะ
ครับ
ตีฆ้องฮ้องเอิ้นเล่า
เป็นฉบับแรกเลยประเดิม
ด้วยชุมชนค่ะ
ครับ
นะคะ
คุณยายประเดิมคนแรก
ซึ่งเราจะทำด้วยหลายสีด้วยกันนะคะสวยงามมาก
โอเคครับ ยายกุยได้หรือยังครับ
ค่ะยาย
อยากได้สีชมพูนะ
อยากได้สีชมพูยายอยากได้สีชมพู
สีนี้มันไม่สวยอ่ะ
ได้ค่ะ
อ่า
สวยไหมคะ
ค่ะสีชมพูน่ารักจังเลย
ครับ วันหลังมาช่วยกิจกรรมอีกนะครับดีมาก
อาจารย์บังคับ
โทรหายายได้เลย
โอเคค่ะได้
ครับ
ครับโอเคนะครับยายครับ
ไปเที่ยวบ้านจะแจกไอติมคนละครึ่ง
ครับโอเคนะครับยายครับสวัสดีครับ
ค่ะ